น้องพอหนูแบบ
สุดๆแล้ว
เกินเหตุแล้วแหละ
น้องพอยิ้มให้นะอ๋อ
ดูท่าดิ
รักนะอ๋อ ดูดิดูดิ
โอ้ย action
ดูดิดูดิ
นี่
นี่คือชักกี้
นี่ มานั่งด้วยกันไหม นั่งนี่ไหม
ยิ้มหวานแล้วยิ้มหวา
กินเสร็จแล้วมานั่งด้วยกันป่ะ
น ยิ้มหวาน
เดี๋ยวไปเที่ยวกันปะ
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เออ
เขาชอบเป็นคนๆนะคะพี่แม่
เขามองเป็นคนๆแบบนี้ น้องพอ ฮัลโหลแล้ว
พอลูก
บอกด้วยนะว่าพอแล้ว อ่ะบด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 ถ้าเขาบอกว่าพอก็ปล่อย
สวยไหมน้องพอ
ธรรมดาจ้ะจ๋าธรรมดาไปธรรมดาไป
This is more serious, but there's something for the baby. Look, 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 look. Oh, beautiful flowers. Oh.
เออแต่ถ้าเคยเห็นบรรยากาศ โอ้ยตายแล้ว มีความสุขมาก Sorry. That for her later. For her later. Thank you. For her, yes.
ดูดิ
ไบเบิล เอาเดี๋ยวนี้อยู่นี่ไง นั่งอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
กำลังกินข้าวอร่อย
น้องพอลองเรียกชื่อตัวเองดิ
พี่
พอ
โพ
เบบี้พอ พูดสิครับ พอ พอ
โฟ พอ พอ พอพอ
หนาวไหมครับ น้องพอหนาวไหมลูก ถอดถุงมือแล้วเหรอลูก นั่งตัวปุ้มปุ้ยเลยอ่ะ
คืน
แมงป่อง
ต้อง กัด กัดอุ้ย
กัด ออกไปเลยมันกัดป้าแล้วเร็ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยดิ
ปองกัด
กัดใคร
แล้ว
เอาไปคืนไหม เอาไปคืนไหมครับ เอาไปคืนไหมลูก เอาไปคืนไหมครับ เอาไปคืนแล้ว
โอ้โหหล่อมากเลยอ่ะ
โพสแล้วหล่อลูกโพสแล้วหล่อโพสแล้วหล่อโพสท่าโพสท่า
ยิ้มหล่อหน่อยยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวา
ยิ้มหวานเลยครับ
น โอ้โห
ยิ้มหวานยิ้มหวานก่อนเลย เย้
บายบายแล้วบายบายพี่พีทแล้ว
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บายบายพี่พี
บ๊ายบายพี่พี่บ๊ายบายพี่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 มาแล้วเนี่ยบ๊ายบาย
ท พี่พีทมาแล้ว บายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนพอ
บายบาย
ยิ้มหน่อยครับบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
บายบายเลยบายบาย บายบายอ้ายหันไปไหนครับหันไปไหน
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายนะ
ดูบาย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 ทุกคนเลยบายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายป้าที่บอกบ๊ายบาย
บายบายป้านกเลยบายบายป้านกบายบายป้านกบายบาย บายบา
ดูมือน้อย
ย บายบาย บายบายพี่ลิยาเลยบายบาย สบายไหม หนาวป่ะหนาวป่ะหนาวป่ะ เออ
ฮะ
กินเหรอกินน้ำฝนเหรอ กินน้ำฝนนะครับ <laughs> ไอ้หย่อยไหมดูพี่เฮลิคอปเตอร์เห็นเฮลิคอปเตอร์บ๊ายบาย เย็นไหมครับเย็นสบายไหม เอ
โอ้ฝนตกหน่อยๆด้วยค่ะ
อมันหมุนไปเรื่อยๆเลย ว้าย ไม่ต้องหมุนก็เวียนหัวแล้วอ่ะ
ให้หัวหมุนไหมหรือไม่หมุน
บ๊ายบาย เย้ บ๊ายบายเลียเลียมองกล้องหน่อยค่ะ
เวียนหัวนะนะบอส โอ้ยอย่าขึ้นนะนู้นนู่นนู่น
โอ้ยอันนั้นอ้วกแตกก่อนเลยนั่นน่ะ
ขอบคุณ daddy ก่อน daddy ซื้อให้แล้ว Daddy ซื้อให้แล้ว Daddy ซื้อให้แล้ว
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ Daddy
This is
Daddy ซื้อให้แล้ว
ขอบคุณครับก่อนลูก
แต่มันใหญ่ไปที่จะเอากลับ
ซื้อกลับบ้าน
How much is it? 63 2,000 กว่าบาทซื้อสักไม่กี่คัน10,000นะจ๋า
หล่อๆอันนึง
ขอบคุณครับก่อนเร็ว
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ No, just this, just the small one.
ครับ
ระวังหัวระวังหัว พอมองกล้องเล็ก ยิ้มสิ ยิ้มหล่อหน่อยเร็วโอ้ย
ทำไมนิ่งมาเลยน้องพอ เอาออกเอาออกใช่ไหมไม่เอาอะครับ
เอาไปหาหมีกันไปไปหาหมีนุ่มๆกันดีกว่าลูกไป
นิ่มมันนิ่มดูดิ นอนนอนมันมีตาด้วยใช่ไหม ถอดเลยเหรอถอดจับดู นิ่มมันนิ่มไหมอะ นิ่มนิ่มมากเลยจับดูสิครับ ปิดฝาเร็วทาลิปมันแล้วครับ
ปิดให้ป้าเอ๋เร็ว มาแล้วครับเอาปิดให้ป้าเอ๋
ทาลิปมันเสร็จแล้วอ่ะแล้วยิ้มหน่อยยิ้มรอหน่อยแล้ว เอ๊ะ หล่อแล้วใช่ไหมปิดฝาแล้วครับปิดฝา พอแล้วครับหล่อแล้วครับ
ตามมือครับตามมือ
ทำเป็นมือ
ตามมือครับ
ทำเป็นมืออ่ะทาลิปทาเข้าไป
ทาอีก
ทาแล้วเม้มเม้มเนี่ยเม้มปากเม้มปากนะ
อุ้ย
อืม
พอแล้วครับ เก็บได้แล้ว เดี๋ยวเอกเก็บไปให้ก่อน
ปิดปิดลูกปิดปิด
อือหือ อือหือ พอแล้ว รอแล้ว รอแล้ว โอ้โห โอ้โห อ้า แล้วก็หยุด <laughs>
ไม่กลับเลย
น้องพอครับ ถ่ายกับ daddy หน่อยนะ
น้องพอขึ้นมายืนบน
daddy งอนแล้วนะ
ขึ้นยืนเก้าอี้กับ daddy เลย
daddy งอนแล้วนะ หนาว หนาว